โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผม Shinano นะครับ เราเจอกับคุณ อาร์ตฟาทูนะครับ โอเค เขาเปิดม้าซ้ายเจาะจงเลยนะ อันนี้ผมจะใช้ไม้ยงขวาตีไม้ยงซ้ายเลยนะครับ ผมขึ้นโคนเทียมนะ เพราะว่ากันแต้มมาขโมยนะครับ โอเค อันนี้เขาเดินเบี้ยก้ามปูนะครับ ก็เป็นแต้มที่น่าสนใจนะครับ ผมชิงแปรขบวนเลยนะครับ เอ้ยเขาอาจจะลอยริมได้นะครับ เอ้ยไม่ได้ ผมเอาม้ากินได้นะครับ โอเค เขาเดินตามสูตรเลยนะครับเนี่ย เดินเบี้ยคู่ไปก่อนนะครับ กันไม่ให้เขาแบบขึ้นมายืนนะ เขาจะวนม้ามาตรงนี้นะครับ มาต่อม้าเรา ถ้าเราขึ้นเม็ดนะครับ เขาขึ้นม้า เรากิน เขาเรือกินนะครับ แล้วเขาอาจจะ this one ลอยเบี้ย อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง เอ่อ น่าสนใจนะ ถ้าผมขึ้นเม็ด เขาขึ้นม้า แล้วผมขึ้นม้าไปอีกเนี่ย แล้วถ้าเขากิน ผมเอาเม็ดกินล่ะ แล้วผมเอาโคนตัวนี้ขึ้นมา อืม ก็สามารถเล่นได้นะครับ โอเค เพราะว่าเม็ดตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นมา เขาขึ้นมาเรากิน เขาเรือกิน แล้ว เออ คืออย่างงี้ ถ้าเรากินเนี่ย เขาเรือกิน แล้วเขาจะลอยเบี้ยใส่เรานะครับ เพราะฉะนั้น แต้มนี้น่าสนใจนะครับ ถ้าเขากินเราเม็ดกินเลยนะครับ โอเค อันนี้เนี่ยม้าเขาหลุดตำแหน่งนะครับ เราสามารถกินได้นะครับ เพราะว่าเรากินอ่ะเขาเลือกกินใช่ไหมครับ แล้วเราก็อุดได้ ถ้าเขายก เขาไม่สามารถยกม้ากลับมาตรงนี้ได้นะครับ แต่เขาอาจจะขึ้นเป็นเม็ดซ้ายแทนนั่นเองนะครับ โอเค มีสองช้อยนะ ไม่กินก็ถอยนะครับ ผมถอยดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเรากินเนี่ย ม้าเขาจะขึ้นมาหย่อนตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นขุนตรงนี้เลยนะ แล้วก็โคนขึ้นตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้เขาหลอกให้เราแทงนะครับเนี่ย เขาน่าจะถอยโคนแล้วเม็ดมาเล่นนะครับ แต่ผมก็เอานะ เพราะว่าเดี๋ยวผมเอาโคนตัวนี้ขึ้นอีก อุ๊ย ว้าว ได้มูฟนะครับเนี่ย โอเค เขามีแต้มนี้นะครับ แต่เราก็สไลด์ขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับ ผม ผมไม่แคร์นะ เดี๋ยวผมจะเอาเรือเนี่ยมากดนะครับ จีเบียตัวนี้นะครับ เขาต้องเอาเรือมา ผมมีแต้มนี้นะครับ เอ๊ะ ไม่ได้สิ ตอนแรกกำลังมองไอเดียนี้นะครับ แต่ว่าเขาก็แค่กินกินเฉยๆนะครับ อืม ระเบิดเบี้ยไปเฉยๆเลยนะครับ เดินเบี้ยตัวนี้ เบี้ยตัวนี้ แล้วก็เอาเบี้ยตัวนี้ลอยริมนะครับ เขาเดินเล่นนะ อะไร อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ เสมอก็ต้องเสมอนะ ตอนนี้เวลาเริ่มสูสีกันแล้วนะครับ This one ผมมีไอเดียตรงนี้ แต่เขาน่าจะกินนะครับ แล้วผมก็ต้องกินออกนอก แต่ถ้าผมกิน เขาอาจจะเอาโคนกินนะครับ ถ้าเราเดินตัวนี้เขาน่าจะกินออกนอกไปเลยนะครับ และถ้าเรากินเข้าในเขาจะเอาโคนกิน เราเรือกด
หืม
เขาอาจจะ ผมว่าได้อยู่นะ แต่เขาก็จะได้ทางโคนนะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับ ผมจะลอยริมแล้วเขากินผมเอาเรือกินเลยนะ เพราะว่า อุ๊ย ทำอะไรครับเนี่ย ถ้าผมถอยเบี้ยล่ะ เขาจะเอาเม็ดตำนะครับ อืม โอเค ถ้างั้นผมเอาขุนผูกเลยนะ โอ้โห โอเค อันนี้เขา เดินแต้มอุดเลยนะครับ ถ้าเรากินเนี่ยเขาโคนกินแน่นอนนะครับ หรือว่า กินเขาเบี้ยกินแล้วเอาเรือออกคลอง แล้วเรือมา โจมตีก็ได้นะครับ แต่ผมว่านะ เรือกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ม้าตี จี้เบี้ยตัวนี้เป็นจุดอ่อนนะครับ เขาอาจจะต้องถอยเรือกลับมาต่อหรือเปล่านะครับ ต้องดูนะ อันนี้เขาเอาม้ามาลุกนะครับ เขากล่าวว่าม้ามาลุกกิน เอ่อ ม้าลุกกิน ขุนกิน แล้วเรือกินฟรีนะครับ อ่า ซึ่งเขาก็มีแผนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีแก้นะครับ กินเรือเขาออกลำหนึ่งนะครับ ให้เขากินเบี้ยตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเบี้ยตัวนี้เราจะขาด อยากลุกก็ลุกไปนะครับ เรากินเบี้ยตัวนี้ฟรีนะครับ มีโอกาสที่จะชนะแล้วนะครับ เขาไม่สามารถที่จะผูกได้นะครับ เบี้ยตัวนี้นะ
ยก
เขาต้องคิดหนักแล้วนะครับ เพราะว่าเบี้ย ตำแหน่งยอหญิงสี่ตกเป็นจุดอ่อนนะครับ โอเคเขา เขาเล่นแต้มระเบิดเลยนะครับ เพราะว่าเขารู้รู้ตัวนะครับว่าเป็นรองแล้วนะเขาต้อง all in แล้ว ผมกินเนี่ยเขากินเนี่ย ผมม้ากินได้เนี่ยแล้วก็จับลูกคาด ก็ เอ่อถ้าเรากินนะครับเขาเบี้ยกิน ถ้าโคนกิน ก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ กินกินม้ากินอ่ะ จับเบี้ยตัวนี้ เขาอาจจะขุนผูก เราโคนเข้าอีก โอ้ แรงมากนะครับ กินไปเลยนะครับ ผมว่าเอาม้ากินเนี่ยแหละ เขาโคนขึ้นไม่ได้นะ ผมกินฟรีก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเขาขุนผูกเนี่ย ผมเอาโคนตามขึ้นไปอีกนะครับ แล้วเดี๋ยวกินเบี้ยตัวนี้ตกเป็นจุดอ่อนนะครับ มันค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค เขาเอา ม้าตัดเลยนะครับ เมื่อกี้ผมกินไม่ได้นะครับ เพราะเขาม้ากินได้นะ โอเค ผมกินเลยนะครับ ไอเดียง่ายมากเลยนะครับ คือเราเนี่ย โอเค เขามีแต้มขังขังม้าเรานะครับ เราม้ามาขายไหม น่าสนใจนะ เอาม้ามาขายเลยนะครับ เพราะว่าผมมีเบี้ยตัวสองตัวนี้นะครับ และเบี้ยตัวนี้น่าจะฟรีได้นะครับ ถ้าเรือแลกเรือเนี่ย ผมเมคชัวร์ว่าถ้าเรือแลกเรือเนี่ย ผมสามารถที่จะเอาชนะได้นะครับ เรือตีลุกขุนหลบ ขุนกิน เขากินไม่ได้เราลุกคาดนะครับ จะลงก็ลงไปเลยนะครับ เขากินไม่ได้นะ เขาต้องเรือลุก ล้อเรือลุกไม่ได้นะครับ เบียร์ เขากินไม่ได้นะ ผมเรือลุกคาดนะครับ โอเค อืม ผมว่านะ ผมเล่นแบบเกมเร็วเลยนะครับ คือผมให้เขากินนะ ผมกินตัวนี้เลย ถ้าผมเรือปีดเขากินนะครับ โอเค เฮ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว เสมอได้นะครับเนี่ย ผมมองไม่เห็นเบี้ยตัวนี้นะ ไม่อะไรนะครับ โอเค เสมอเฉยเลยนะครับ เกือบ ผม ผมหลุดไปแค่นิดเดียวนะ บีบหลุดไปแค่นิดเดียวเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ